ศพศพเหรอ ฮัลโหล อะ มีมือ สวัสดีครับทุกคนเป็นไงบ้างครับ วันนี้ผมมีเกมมาเล่นให้ดูนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Slide In The Woods Slider มรณะนั่นเองครับ เกมนี้ ผมเห็นในเว็บอินดี้เว็บหนึ่งนะครับ เป็นเกมที่ เรียกได้ว่ามีคนเล่นถล่มทลายเลยทีเดียว เป็นเกมที่ popular มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยอยากจะลองเล่นมั่งว่ามันสนุกไหมว่ามันน่าสนใจขนาดไหนอะไรอย่างนี้ครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ถ้าเกิดเห็นเสื้อตัวเดียวตัวเดิมจากคลิปก่อนใช่ครับ ผมอัดต่อจากคลิปก่อนเลยครับ คลิปก่อนแม่งสั้นเกินเอาซะเวอร์เลย บิ ประตู เข้าได้ครับ โอ้โห ก็เกมนี้จะเกี่ยวกับ Slide in the Woods จะเกี่ยวกับสไลเดอร์ยังไงนั้น ต้องไปดูครับ เฮ้ โอเค Let's escape to change sensitivity ก็เรามาอยู่ในป่าแห่งหนึ่งนะครับ แล้วมีสไลเดอร์กลางป่าด้วย ก็ ผู้ถามหน่อยสไลเดอร์กลางป่าแบบนี้มึงกล้าเล่นเหรอ อยู่คนเดียวด้วยอ่ะ นะ ก็เรามาเล่นสไลเดอร์กันครับ เย้อยากเล่นสไลเดอร์จังเลย โอ้สนุกจังเลยเล่นอีกทีดีกว่า เอาจริงๆนะผมกลับบ้านเถอะเย้อีกรอบ โอ้อ้าวมืด เฮ้ยกลับบ้านเถอะจริงๆหมอกลงแล้วน่ะ กลับบ้านเถอะจริงๆไม่ควรมาเว้ยไม่ควร แม่งไปไม่ได้เว้ยบล็อกทางไว้กูต้องเล่นอีกรอบใช่ไหมไป เล่นอีกรอบโอ้ มืดครับอะไรวะ เอ่อ what เฮ้ย what เฮ้ย เราได้ไฟฉายครับ Flashlight เป็นไฟฉายที่สูญหายอ่ะเป็นมันเป็นไฟฉายที่แบบมีคนทำหายไว้โชคดีที่มันยังมีแบตเตอรี่เหลืออยู่ นะเดี๋ยวได้ไฟฉายแล้วกด F เปิดปิดไฟฉายเหมือนเกมทั่วไปโอเค แล้วก็ได้ยินเสียงใครเดินข้างๆหูเมื่อกี้ตรงแถวๆนี้ เฮ้ย กลับบ้านเถอะมันมืดแล้วจริงๆมีไฟฉายแล้วเนี่ย ต้องเล่นอีกรอบใช่ไหม โอเค วี โอ้มีโน้ตข้างบนครับ เรามีโน้ตข้างบนซะด้วยมีโน้ตข้างบนซะด้วย ใช่โน้ตปะ มีเป็นหนังสือพิมพ์ Small Town Tragedy เมือง มีเมืองเล็กแห่งหนึ่งนะครับในตอนเช้ามีคนสูญหายไปเป็นเคสที่อยู่ในสวนสาธารณะก็การแจ้งเข้ามาเนี่ยเป็นไปอย่างต่อเนื่องเลยครับแล้วเคสนี้ยังไม่ยังไม่คลี่คลายเลยยังไม่ไขเลยก็ คำ report นั้นได้บอกว่ามีผู้เด็กกับผู้ใหญ่หายไปนะครับนักสืบก็ได้ทำงานในเคสนี้นะครับก็เขาก็ได้บอกว่ามันเหมือนกับเขาหายไปในอากาศเลยก็คือแบบหาไม่เจอเลยครับหาไม่เจอเลยเขาถามหากใครมีเอ่อข้อมูลก็สามารถมาบอกเขาได้นะเป็นหนังสือพิมพ์เก่าๆนะครับ มีเด็กหายกับผู้ใหญ่หายไปด้วยกัน แล้วก็ยังหาไม่เจอด้วย มึงรู้อย่างนี้มึงควรกลับบ้านได้แล้วนะ กลับบ้านไหม กลับบ้านเถอะจริงๆกลับไม่ได้วะ เอ้ยเพื่อน ไอ้หนูกลับบ้านเถอะลูกกูต้องเล่นอีกรอบใช่ไหม เพื่ออะไรวะ กูถามหน่อยเพื่ออะไร ไม่มีอะไรแล้วนะ กูต้องทำอะไรอ่ะ ผู้ไม้ เอ่อ ก็แถวนี้ไม่มีอะไรเลยนะมีแต่ป่า มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ ลองเล่นอีกรอบสิ เฮ้ยมึงกลับบ้านเถอะเพื่อน เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวติดบั๊กติดบั๊ก เย้ เชียร์ละ เชียร์อะไรวะ เฮ้ย เชียร์ละ แล้วก็มีเสียงอะไรแปลกๆข้างบนด้วยนะ เฮ้ย ศพศพเหรอ ฮัลโหล อะ มีมือ ผีสไลเดอร์ Shit อุ้ย กูถามหน่อยมึงเจอแบบนี้มึงมึงจะเล่นต่อเหรอ มึงกลับบ้านเถอะ แล้วกูก็ต้องไปใช่ไหม เออเอาเหอะ โดนแดกแน่ เฮ้ยทำไมมันยาวขึ้นวะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อ้าว มืดอ้าว เฮ้ย What the heck กูมาอยู่ไหนเนี่ย ไม่รีสเปซไว้ คานเหรอ ยังไงวะ เสียงอะไรวะ ต้องคานไปเหรอแล้วมากูมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เหงื่อกู แตกหมดแล้วเนี่ย เชี่ย ทางลงครับสวย โอ้ย ท่านผู้ชมครับ What the fuck วิหารอะไรเนี่ย ทำไมใจกูเต้นวะ เป็นเหมือนวิหารเลยอะ แล้วทำไมกูมาอยู่นี่นะ ใจเต้นขึ้นเรื่อยๆ ใจเต้นแรงขึ้น ใจเต้นแรงขึ้น โอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย มึงเอาคนมาบูชายัญเหรอ หัวใจ วะไอ้เหี้ยประตูปิดแล้วด้วย รีมูฟเชนรีมูฟเลยรีมูฟเลย รีมูฟรีมูฟรีมูฟเมาส์แม่งช้าชิบหายเลยกูก็ปรับแล้วนะ ไปกดปุ่ม พี่เต็ม ฮะให้ให้ให้อาหารพวกเขา ให้อาหารใคร ให้อาหารใครอ่ะ ให้กูหนีเถอะจริงๆ What the heck ให้อาหารใครอ่ะ ตีเดมอ่ะมันขึ้นมา เปิดให้กูไหม โอ้โห ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ไปไอสัตว์อู้ โอ้ย ไม่คานมาแล้ว อุ้ยคานไปโอ้ยเชี่ยแม่งตามมาติดๆเลยเนี่ย โอ้โห โอ้ โอ้ เออ เอ้ย คานช้าชิบหายเลย โอ้ช้ามาก เออ ไอ้เหี้ยกดผิดจังหวะเลยเนี่ย พอเฮ้อะ แม่งมาแล้วเนี่ย แม่งมาแล้วไอ้เหี้ยช้าจังวะ กูกดจนเก่งไปหมดแล้วเนี่ย ไอ้สัตว์มาเร็ว แม่งมาแล้วไอ้สัตว์มึงรีบไปดิ อีงู อีงู โอ้ เออ เหงื่อแตก โอ้ย เพื่อนๆจ๋า อะไรวะเนี่ย ให้กูไปเหอะจริงๆเฮ้ยสไลเดอร์เข้า เยี่ยม โอ้ กูกลับมาที่เดิมแล้วอ้าว หาย มืด Slide in the woods สไลเดอร์มรณะ อ้าว เตะกูออกก็เกมนี้ครับ ใช่สมคำล่ำลือที่เขาเล่นเยอะมันหลอนจริงเป็นเกมที่สนุกมากก็เกมนี้ ก็พลิกเรื่องเกี่ยวกับอ่าสไลเดอร์มรณะเนี่ยแหละครับ มีคนหายไปสองคนเด็กกับผู้ใหญ่ น่าจะมาเล่นสไลเดอร์ด้วยกัน เป็นแม่กับลูกนะ น่าจะประมาณนั้นแล้วก็หายตัวไป ก็เกมนี้สนุกมากครับสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่างให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ